สำหรับใครที่สนใจในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แจงมีข่าวดีมาบอกแล้วค่ะ เพราะว่าแจงเนี่ยกำลังจะ launch คอร์สใหม่นะคะ ที่จะเริ่มสอนครั้งแรกเนี่ยช่วงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นคอร์ส โหราศาสตร์ predictive นะคะ หรือว่าดูดาวจรแบบ advanced ขึ้นไป เนื้อหาในคอร์สเนี่ยค่ะ ก็จะมีการสอนในส่วนของดาวจรแบบ advanced นะคะ มีการอ่านโหราศาสตร์ดาวจร progression solar arc solar return นะคะ ดูอ่าน midpoint ดูอ่าน vertex นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เผื่อว่าใครสนใจเนี่ยค่ะ ทักมาสอบถามได้ พิเศษสำหรับ คนที่สนใจคอร์สนี้ในช่วง ก่อนเดือน เมษายนนี้นะคะ ในส่วนของราคา Early Bird นะคะ แจงแถมคอร์สพื้นฐานให้ด้วยนะ ยังไงสนใจทักมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวพฤษภนะคะ ความรักรายไตรมาสที่2 quarter 2นะคะ ก็ช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะคะ ก็ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษาถึง 21 พฤษภาคมก็สามารถดูได้หรือว่าใครที่ทราบว่าตัวเองเป็นดาวศุกร์อยู่ในพฤษภนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวคุณเองที่มากขึ้นกว่าเดิมได้เช่นกันนะคะ เริ่มกันนะคะ มองกันว่า ในช่วง แจงทำวันนี้วันที่ 4 เมษายนเนาะก็เริ่มกันตั้งแต่ช่วง 4 เมษายนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้ว ดาวศุกร์เนี่ยเขายังอยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเมษก็จะมีความใช้คำว่า เหมือนแอบรักแอบชอบ มีความมีเสน่ห์เกิดขึ้นสำหรับชาวพฤษภได้ค่อนข้างจะชัดมากๆเลย เหมือนแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาศุกร์อยู่ในเรือน 12 เนี่ยความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่แอบซ่อนไม่สามารถจะบอกใครได้ โดยเฉพาะความรักที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นความรักที่มาจากการทำงานนะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยพาตัวเองแบบฉันไปชอบคนนี้ฉันไปแอบชอบคนนี้ หรือว่าอาจจะมีคนในที่ทำงานเนี่ยค่ะเข้ามาแอบชอบคุณก็ได้เหมือนกัน ต้องระวังภาวะ 2-3 คนในความสัมพันธ์นิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นเรือน 12 เรือนแอบซ่อน เรือนแห่ง Love Affair เกิดขึ้นได้เช่นกัน อันนี้ต้องระวังนะคะ แต่พอช่วงวันที่ 14 เมษายนเนี้ยค่ะ ดาวศุกร์คุณจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ช่วงนั้นคุณจะฮอตมาก มีเสน่ห์มากๆ ความสัมพันธ์แบบเข้ามาแบบปุบปับกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว มีคนเข้ามา แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะเป็นบางคนเจอออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์ที่มาจากในที่ทำงาน หรือว่าตัวคุณเองพาตัวเองไปออกไปเจอใครเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับการปุบปับได้เจอ ปุบปับเจอแล้วชอบแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ช่วงนั้นจะฮอต เป็นพิเศษนะคะ คนโสดพยายามปรับพลังงานตัวเองนิดนึงนะ มีโอกาสมีคนเข้ามา หรือจะแปลว่าถ้าไม่ใช่ฮอตจากในเรื่องของความสัมพันธ์แบบความรักนะ ก็จะมีแบบพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนี่ยพยายามเรียกหา เหมือนกับเพื่อนๆก็แล้วแต่เนี่ยพยายามเรียกหาตัวเราอะมากเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ช่วงเวลานั้นเนาะ ในส่วนของ 12 เมษายน Juno Retrograde ของคุณเนี่ย เนื่องจาก Juno Retrograde นะเท้าความนิดนึงวันที่ 12 เมษายน ซึ่งมันเกิดขึ้นในเรือนที่ 8 ของคุณ ความสัมพันธ์ที่แบบใครเคยมีความสัมพันธ์เชิงลึกอะค่ะ intimacy เรื่องเซ็กส์อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับ one night stand ต่างๆ หายไปนานละ วนกลับมาชีวิตแบบเนี้ยก็มีโอกาสได้เหมือนกัน มีโอกาสได้เจอ มีโอกาสกลับเข้ามาได้นะคะ 26 เมษายนนะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้นในราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามของคุณ ฟูลมูนคือการจบเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะ ใครที่คุยกับใครสักคนหนึ่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเป็นการจบสถานะนั้นๆนะคะ สมมติว่าโสด คุณมีโอกาสจบความโสดแล้วเริ่มต้น เฮ้ย มีคนเข้าหาแล้วรู้สึกว่าชอบพอ หรือถ้าสมมติว่าคุณคุยสักพักแล้ว แล้วรู้สึกมันยังไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะว่าตอนช่วงนั้นน่ะ จะเห็นได้ว่าคุณค่อนข้างจะฮอตนะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ก็ได้ แล้วก็ช่วงที่แจงเปิดมาวันนี้เนาะ 26 เมษายนเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นแบบ ตรีโกณ ตรีโกณ ตรีโกณเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ช่วงเวลานั้นเนี่ย มันเหมือนกับ เจอในเชิงความรักจากที่ทำงานน่ะค่อนข้างจะชัดนะ คุณเหมือนทำอะไรคนก็จะให้การต้อนรับคุณเป็นอย่างดี แล้วก็แบบดูเซ็กซี่มากเนี้ย คือคนเห็นคนก็จะชอบนะคะ ยิ่งมีชื่อเสียงคนก็จะแบบเข้าหาคุณมากขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแบบใช้คำว่าเพราะมัน 3 เดือนเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะขอเลือกเป็นวันนะคะ ไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงทุกวันนะคะ ที่จะดูให้ในช่วง ไตรมาสนี้นะคะ ฟูลมูนเริ่มต้นคนใหม่ๆนะคะ นี่เห็นไหมช่วงนี้แบบสามเหลี่ยมเกิดขึ้นเลย แล้วก็ เหมือนกับความสัมพันธ์ปุบปับมาแล้วเจอแล้วชอบแบบนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ถ้าไม่งั้นจะแปลถึงภาวะแบบไปไปมามาก็ได้ เหมือนคุณต้องการจะ ถ้าจะเห็นเนาะตอนนั้นน่ะเสาร์กับศุกร์ก็คือทำมุมฉากกันเสาร์ยูเรนัสก็ฉากกันด้วยความที่ว่าบางทีห่างไกลกันนะคะในความสัมพันธ์อยู่ไกลกันเรียนต่างคณะไม่ได้เจอกันสักทีอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบโดนกดสถานการณ์มันบีบทำให้รู้สึกว่าหรือว่าต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแบบนี้ก็ได้นะ พอช่วง 11 เมษายนขอโทษ 11 พฤษภาคมนะคะตรงนี้จะเป็น New Moon เกิดขึ้นใน Taurus ก็คือในเรือนตัวที่ 1 เรือนคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสได้ศึกษาใครเพิ่มเติมค่อนข้างจะชัดเนาะมีการเริ่มต้นใหม่อะปุบปับได้เริ่มแบบนี้มีนะคะแล้วช่วงนั้นเหมือนกับตัวคุณเองจะรักตัวเองมากขึ้นไม่ใช่หลงตัวเองนะแต่เป็นการที่เขาเรียกว่า self worth การให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เรือนที่ 10 เรือนที่ 2 ของคุณนะคะเหมือนกับ ด้วยสภาวะอะไรต่างๆนานาที่ผ่านมาช่วงประมาณ ก่อนหน้านี้เหมือนกับ คุณรู้สึกว่าความจริงจังกับความรักอะมันไปคนละทางกันอะเหมือนคุณต้องการจริงจังแต่ว่าด้วยปัจจัยโควิดยังเดินทางไม่ได้หรือว่าต่างประเทศอยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอกันเหลือเกินหรือว่าเรียนกันคนละคณะแบบอยู่ไกลๆกันเนี่ยมันทำให้คุณต้องรู้สึกว่าตัดสินใจนะคะว่าจะเอาไงต่อดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ 11 เมษายนพฤษภาคมนะคะตรงนี้คุณเริ่มแบบคิดละกลับมารักตัวเองละรู้แล้วว่าบางทีไปแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสได้เจอความรักที่คุณรู้สึกถึงการเจอคู่อะค่ะ ช่วงนี้นะเพราะว่า ศุกร์ทำมุม trine กับพลูโตเป็นเหมือนกับคุ้นเคยเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคนนี้เอ๊ะฉันเคยเจอเธอมาหรือเปล่าเนี่ยมันดูคุ้นเคยมากๆเลยแล้วคือพลูโตคุณก็เป็นเจ้าเรือนที่7เนาะเรือนที่เป็นตรงข้ามคู่ของคุณนะคะมีโอกาสสูงที่แบบเจอเข้ามามันมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้นะคะคือจะบอกว่ามีคนเข้ามา มากกว่า1คนนั้นนะจังหวะนั้นนะแต่ว่าด้วยความที่คุณ เริ่มหันมาใส่ใจหันมาเคารพตัวเองมากขึ้นนะคะทำให้คุณสามารถเลือกได้ถูกต้องว่าเอ้ยคนคนนี้มันไม่ใช่นะมันแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแบบนี้มันไม่น่าใช่แล้วนะ พอ2มิถุนายนก็ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศี กรกฎนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วง เดี๋ยวนะ11พฤษภาแล้วก็26ขอโทษค่ะอ่านข้าม26พฤษภาคมตรงนี้นะคะ Full Moon Total Lunar Eclipse เกิดขึ้นในราศีธนูนะคะซึ่ง เวลาแจงพูดแบบนี้หรือว่าแจงทำเป็นคอนเทนต์ให้อ่านนะคะจะบอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นในราศีนี้ มันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องของราศีนี้ ราศีเดียวแต่มันแปลถึงทุกๆราศีเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะไปตกในเรือนที่ไม่เหมือนกันมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่ว่า ใช้คำว่าภาพรวมอะค่ะมีโอกาสได้เจอแบบนี้ มันมี Full Moon Total Lunar Eclipse เกิดขึ้น ก็คือพระจันทร์เป็นจันทร์เต็มดวงเนาะเกิดขึ้นในราศีธนูซึ่งเป็นเรือนที่8ของคุณ ความสัมพันธ์ใครที่แบบคาราคาซังออกแนวแบบ one night ฉันมา one night มันนานมากแล้วนะ จังหวะนี้จบลงได้ ความสัมพันธ์แบบ intimacy หรือว่า เหมือนเรื่องเซ็กส์เนาะใครที่แบบคู่ขาใครที่บอกเฮ้ยมาเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยมันมีโอกาสจบลงแล้วนะคะ ตรงนี้นะ แต่มันก็มีจังหวะการเริ่มต้นใหม่เช่นกันนะคะ ช่วงวันที่ 10 มิถุนายน เพราะว่าคุณจะหันมารักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะทำให้คุณเห็นภาพชีวิตอะไรที่มันแปลกแตกต่างไปกว่าเดิมนะคะ ช่วงวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎอะซึ่งเป็นเรือนที่ 3 ของคุณความรักก็มาจากการเดินทางแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ จะใช้คำว่าเนื่องจากคุณหันมารักตัวเองมากขึ้น ให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ลองเดินทางมันทำให้คุณได้เจอความรักดีๆเข้ามาในชีวิตได้เช่นกันนะ ต้องพูดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลานี้ถ้าถามถึงคนเก่าๆติดต่อกลับมาไหมยังมีโอกาสได้ติดต่อกลับมาเนาะเพราะว่าถ้าจะเห็นตรงนี้มันจะมีพุธถอยหลังนะคะช่วงวันที่29พฤษภาคมพุธถอยหลังนะคะแล้วเขายังทำมุมกุมทำกุมกันคือการที่ดาวเนี่ยค่ะมันอยู่ใกล้กันมากมันแล้วแต่ตำราบางตำราเนี่ยบอกว่าไม่เกิน10องศาบางตำราให้แค่แบบ3ถึง6องศานะคะแต่ภาพรวมคือเป็นการที่ พลังงานของดวงดาวเนี่ยมันยังอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะทำให้ความรู้สึกถึงการแบบเหมือนคนเก่าๆการติดต่อคนเก่าๆหรือคุณอาจจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันเคยมองข้ามกับการให้คุณค่าของตัวเองฉันเคยทำแบบนี้แล้วสมัยก่อนเนี่ยฉันปล่อยข้ามไปตอนนี้ฉันต้องกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆทำให้เห็นภาพเช่นสมมติตัวแจงเองเนี่ยสมัยก่อนแจงเคยเดทกับคนนึงแล้วแจงรู้สึกว่าแจงเป็นคนที่ตรงเวลามากแต่ผู้ชายเนี่ย ไม่ตรงเวลาคบกันมา 3-4 ปีก็ไม่ตรงเวลา มันเหมือนกับเราจะกลับไปย้อนเรื่องนี้ว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องนี้เราไม่ชอบเลย แล้วกลับไปแบบเฮ้ยจริงๆเขาไม่สมควรคู่กับเราตั้งแต่แรกแล้วไหมคือมันจะเป็นการแบบประมาณนี้ค่ะเกิดขึ้นกับคุณนะคะได้นะคะก็ลองพิจารณาดูว่าได้เจอบ้างหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว10 มิถุนายน New Moon Annular นะคะ Solar Eclipse นะคะก็คือ เวลา New Moon ปกติอะค่ะมันจะเป็นเสี้ยวใช่ไหมแต่ว่า Annular เนี่ยมันเป็นเหมือนกับวงแหวนเหมือนเป็นแหวนนะคะจะเห็นขอบๆเนาะเป็นวงกลมนะคะ ความ จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนกับภาวะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะเหมือนกันนะคะซึ่งของคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเรือนที่2ก็คือเรือนของคุณเองเรือนการให้คุณค่ากับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะเหมือนกับคุณได้ทบทวนเรื่องราวที่มันผ่านมาทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้ว เราควรที่จะกลับมาให้คุณค่ารักตัวเองมากขึ้น โหนดเนี่ยมันอยู่ในเรือนเนี้ยนะมาตอนนี้ก็มองว่าเกือบปีนะคะเรือนที่2เนี่ยถ้าแปลในเรื่องของความรักนะคะจะเป็นการรักตัวเองการให้คุณค่ากับตัวเองก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วงเนี่ยปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้วจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งปีนะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหันมารักตัวเองบอกรักตัวเองออกโอบกอดตัวเองอะค่ะมากๆนะพฤษภนะที่ผ่านมาอาจจะเจ็บมาเยอะช้ำมาเยอะเพราะเราตามใจคนอื่นก็ได้นะคะบางทีคือพฤษภเนี่ยแจงก็เป็นราศีพฤษภนะเพราะฉะนั้นแจงจะเข้าใจพฤษภได้ ดีระดับหนึ่งด้วยความที่ตัวคุณเองอะคือถ้าไม่สุดๆจริงๆก็คือจะไม่ถอยสุดๆแบบ จะไม่ยอมแพ้กับอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไปได้ต่อมันยังได้ไปต่อเนี่ยบางคนอ่ะแบบถ้าเป็นราศีอื่นๆนะจะเลิกนานแล้วแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะอดทนไง รู้สึกว่ามันยังไม่สุดดีไม่พอยังไปต่อได้อีกอะไรเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บางทีอ่ะเวลาที่เราจะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะไม่ไปต่ออยากให้เราอ่ะหันมารักตัวเองแล้วสมมติว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่เราเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเป็นเพื่อนสนิทเราอ่ะเราจะให้คำแนะนำเขาแบบที่เราทำกับตัวเองไหมหรือมองง่ายๆก็ได้ค่ะยกตัวอย่างถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราแล้วมองมากับในความสัมพันธ์นะปัจจุบันเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยให้นึกถึงตัวเองนะน่าจะให้คำปรึกษายังไงน่าจะบอกว่าหยุดเถอะลูกหรือว่าไปต่อเถอะลูกคือจริงๆอ่ะบางทีคนเราเนาะกับตัวเองเนี่ยมันจะ ให้คำปรึกษาตัวเองได้แบบยากที่สุดเพราะเราจะมี bias เยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าทำได้เนี่ยลองเอาตัวเองเป็นคนอื่นดูแล้วลองให้คำปรึกษาตัวเองกับจากมุมมองของคนอื่นดูก็จะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรนะคะตรงนี้นะคะภาพรวมในดวงดาวเนี่ย3เดือนถัดจากนี้ก็เข้าใจว่า คุณจากภาวะความรักแอบซ่อนจากภาวะการมีเสน่ห์คุณจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นจะรักตัวเองมากขึ้นความสัมพันธ์ที่มันแบบชั่วครั้งชั่วคราวถ้าคุณต้องการคาดหวังความสัมพันธ์ที่เฮ้ยจะเปลี่ยนคนที่ชั่วครั้งชั่วคราวให้เป็นแบบจริงจังเนี่ย มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นอะมันจะจบลงอะเหมือนกับคุณจะได้สติคิดได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ว่ะ เรื่องเซ็กส์ก็คือเรื่องเซ็กส์แต่มันจะไม่ใช่แบบเฮ้ยเราจะเปลี่ยนให้เซ็กส์เป็นความรักแบบเนี้ยมันไม่ใช่นะคะก็เหมือนกับความรู้สึกมีความคิดได้เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ มีการจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้จบเริ่มต้นใหม่นะคะฟ้ายังใสสว่างอยู่เสมอนะคะตรงนี้เป็นไพ่3เดือนที่จะหยิบให้กับชาวพฤษภในช่วง ไตรมาสที่2นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าไพ่จบเกิดขึ้นชัดนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความรักแอบซ่อนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ intimacy นะเรื่องเซ็กอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ถ้าใครที่แบบคาดหวังอะไรแบบนี้มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ มีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ อาจจะเป็นเด็กกว่า อาจจะเป็นโตกว่านะคะ เด็กกว่าธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ได้ต่างชาติต่างภาษาทำงานสายสุขภาพกฎหมาย พวกคุณหมอเภสัชอย่างเงี้ยก็ได้ ต้องระวังเรื่องการทะเลาะกันให้ดีนะคะ มีโอกาสทะเลาะกันได้ เหมือนตัวคุณเริ่มพิจารณาพอเวลาที่ศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎนะคะช่วงเดือนมิถุนายนน่ะคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณต้องการอะไรกับชีวิตกันแน่ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวไหม มันเหมือนกับคุณไม่ใช่แบบไปเรื่อยๆคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเรื่องเซ็กส์เนี่ยถ้าบางคนจะแบบเอ้ยมันโอเคมันแบบไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยเวลายิ่งมีอะไรใครไปเรื่อยๆฮอร์โมนมันจะออกมาเรารู้สึกว่าแบบเรายิ่งผูกพัน เราอยากได้คนนี้เป็นคนในครอบครัวจริงๆ อันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเอายังไงดีเนี่ย ฉันจะไปต่อไหม เพราะว่าเป็นความสับสนเกิดขึ้นเหมือนต้องการจะจบนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ไพ่เดทกับหรือว่าเป็นไพ่10ดาบเนี่ย ถ้าไม่ใช่แปลว่าการจบ คนที่เข้ามาพัวพันช่วงนี้ก็อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับความตาย ทหาร ตำรวจ กู้ภัย กู้ชีพ คุณหมออย่างเงี้ย เภสัชพยาบาลแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าถามถึงคนโสดๆเลยนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ unrequited love นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันยังดึงดูดกันไม่มากพอขนาดนั้นนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะไปต่อจากนี้ได้นะคะ ไม่ดีไม่ต้องเชื่อนะคะ ถ้าเป็นแจงแจงก็จะเชื่อในการกระทำของตัวเองมากกว่านะคะ ลองเปิดใจลองเดทไปอะบางทีให้เรารู้ว่าโอเค การเดทในทุกๆครั้งเนี่ยมันเหมือนกับได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตเนาะตรงนี้นะคะบอกไปแล้วมีโอกาสได้เจอหลากหลายมากมายเลยนะคะ หรือไม่ก็จะแปลว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไปต่อไม่ได้มันสุดอะนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่นะคะ you deserve love นะคะ ก็คือคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่มันดีมากกว่านี้ค่ะ การที่มีคนดูแล take care ใส่ใจคุณนะคะ น่าจะให้เขาทำคะแนนให้คุณมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าคบกันแล้ว แต่ว่าไม่ใช่คบกันแล้ว take for granted อะแบบปล่อยเป็นของตายก็ไม่ใช่ มันก็ต้องดูแลใส่ใจกันเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของคนแต่งงานแล้วนะคะ make the effort นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าบางทีมันก็ต้องพยายามเพิ่มความหวานในความสัมพันธ์กันนิดนึงเนาะ ไม่ใช่เป็นการที่แบบเฮ้ยต่างคนต่างอยู่แบบไม่ใส่ใจเหมือนกับแต่งงานแล้วก็แต่งงานเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน ก็ต้องแบบ เพิ่มความหวานนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเป็นคนที่ ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาอยู่นะคะ ตรงนี้ เข้าใจว่าประนีประนอมกันน่าจะได้นะคะ This could be the one ก็คือมีโอกาสอาจจะแก้ไขสถานการณ์กันได้ แต่มันมีเหตุทะเลาะกันสักระยะเวลาหนึ่งก่อนนะ ตรงนี้ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ถามถึงคนเก่าวนกลับมาไหม คนเก่าตรงนี้ separation นะคะ น่าจะยังไม่กลับมาแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้นะ ถึงแม้ว่าจากชาร์ตเนี่ยมีโอกาสมีวนเข้ามา แต่จันเข้าใจว่าคุณเริ่มจริงจังแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเข้ามาแล้วยังมาเหมือนเดิม ไม่ได้แบบทำให้ความสัมพันธ์คุณชัดเจนมากไปกว่านี้ คุณก็น่าจะจบลงนะ เพราะคุณคิดถึงการที่เป็นครอบครัวค่ะ ไม่ใช่แบบมาขำๆนะคะ ถามถึงความรักของชายรักชายนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ Keep an open mind ก็คือเขาอยากให้คุณเปิดใจนิดนึงค่ะ บางทีคนที่เข้ามาถัดจากนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนอาจจะแบบไม่เหมือนคนที่คุณเคยเจอเลยก็ได้นะคะ แล้วถ้าเป็นในส่วนของหญิงรักหญิงนะคะ ได้เป็นไพ่ very soon ก็คือน่าจะมีเข้ามาแล้วเนี่ย ยังใช้คำว่าใจนิดนึง เดี๋ยวมันจะเข้ามานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวฉันขอหยิบเป็นไพ่ Oracle สำหรับนี้ให้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในเรื่องความรักในไตรมาส 2 นี้นะคะ เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ Not enough อีกแล้วก็คือยังไม่พอนะคะในเรื่องความรักตอนนี้นะคะ passion นะเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันชอบมาก แต่มันยังแบบไม่พอเนี่ยไพ่ใบแรกที่หยิบมาก็ unrequited love ก็คืออันนี้เหมือนกัน คือเหมือนกับความสัมพันธ์มันยังไม่พอนะคะ แล้วก็ mask ก็คือการใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ไม่ใช่หน้ากากอนามัยนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบพูดไม่จริงเลยนะคะ แล้วก็ healing heart ก็คือเยียวยาแผลใจก่อนนะคะ ทำใจให้มันดีก่อนออกมาจาก toxic หรือว่าสารพิษ หรือความรู้สึกเจ็บปวดในใจให้ได้ก่อนนะคะ Sunglasses นะคะ อย่าพยายามเป็น stalker นะคะ stalking แบบไปตามดูอยู่นั่นแหละ เขาจะแบบไม่ชอบเราก็ทำใจไม่ได้นะคะ เขาไม่ชอบเรา มันไม่เกี่ยวเรา เขาไม่ชอบเราเนี่ย คุณค่าในตัวเราอ่ะไม่ได้ลดลงเลย เอาจริง เราไม่ชอบกินสปาเกตตี้ ไม่ได้แปลว่าสปาเกตตี้จานนั้นอ่ะมันไม่อร่อย ก็เราไม่ชอบ เราชอบกินส้มตำ นึกออกไหมฉันใดฉันนั้น เราก็เหมือนกัน เขาไม่ชอบเราเนี่ย เฮ้ย คุณค่าเราอ่ะไม่ได้น้อยลง เดี๋ยวมันจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ เพียงแต่ความชอบมันไม่เหมือนกันอ่ะ มันต้องลดอีโก้อะค่ะ both นะคะ ก็ moving on นะคะ ใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ก็ไปต่อไปค่ะ ไปได้แล้วนะคะ ออกไปจากตรงนี้ได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าจะเห็นนะ มันเป็น ใช้ความว่ามาใน pattern เดียวกันค่อนข้างจะชัดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ก็ถ้าไม่ดีไม่สบายใจก็คือทิ้งเอาไว้ตรงนี้เนาะ ขอให้ความรักในไตรมาสนี้นะคะ เขาเรียกว่าเติบโตทาง ความคิดนะคะทำให้คุณคิดได้นะคะในส่วนของความสัมพันธ์ใน ที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะการที่เราเสียใจอกหักไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไร ไม่จำเป็นต้องไปสนใจว่าเขาคิดอะไรเราเนี่ยคิดอะไรอยู่แล้วก็เราควรทำยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ